เจริญพร ญาติโยมทุกคน เมื่อกี้ก็บอกว่า ทำจิตให้รวมลงเพื่อเป็นสมาธิ เราก็พุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย ก็มาว่าการรวม ลงสมาธินั้นนะโยม ต้องสูดลมหายใจเข้าไป ถึงมันจะลงนะ ถ้าพุทโธพุทโธมันไม่ลงหรอก สูดลมเข้าไป หรือถ้าได้น้ำเย็นก็ กินน้ำเย็นปุ๊บมันก็ลงเข้าไป ถึงมันจะรวมลงเป็นสมาธิ นะ การที่รวมเป็นสมาธิถ้าไม่ใช่น้ำเย็นมันรวมไม่ได้ ถ้าไม่ใช่น้ำเย็นมันก็ลงไม่ได้ ถ้ากินน้ำไป ลงไปเลย มันก็รวมลงไป ลงไปในกายของเรา สุดท้ายน้ำเย็นมันก็ลงไปถึงกระเพาะเรา ถึงกระเพาะเราเสร็จแล้วก็ถึงเป็นสมาธิ สมาธิก็คือความรู้ สมาธิเราจะมีหรือไม่มี ตอนที่เรากินน้ำเย็นแล้วจะรู้ สมาธิมี กินน้ำเย็นมันก็เย็นได้ และน้ำเย็นมันก็ลงไป ถ้ามันเย็นลงไปแล้วเราไม่ลงนี่หมายความว่า สมาธิฝึกฝนอบรมมาไม่มีเลย ไม่มีเลยถึงลงไม่ได้ ไม่ลงไม่ได้ น้ำลงได้แล้ว แต่ สติเราไม่ยอมลงไป มันก็ไม่เป็นสมาธิ ฉะนั้นเราก็รวมลงไปเรื่อยๆไป นึกไปในท้องเรา นึกไปในท้องเราตรงนั้นนะนึกไปเรื่อยๆ เอาความระลึกรู้อยู่ตรงนั้น ตรงท้องเราเลย ไม่ต้องอยู่ที่ลมหายใจ ไม่ต้องอยู่ที่ปลายจมูก ไม่ต้องอยู่ตรงหน้าผาก เพราะอยู่ที่ท้องเราเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงที่ท้องหมด การเกิดก็เกิดที่ท้องหมด การจุติมาเป็นมนุษย์ก็เกิดที่ท้องหมด เราก็ลงไปนั่น ถึงจิตใจเราก็เรียกจิตตานุภาพ จิตตานุภาพของพระพุทธญาณก็คือความเยือกเย็นชัดเจนขึ้นมา ความเย็นชัดเจนขึ้นมาก็เรียกอานุภาพของจิต อานุภาพของจิตมันอยู่ข้างใน ไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างใน ถ้าน้ำเย็นมันเห็นชัดเจนว่า ถ้าสมาธิเรามีอานุภาพ ความเย็นก็ชัดเจนขึ้น ความเย็นก็ชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น นี่หมายความว่าจิตเรามีอานุภาพของสมาธิไปแล้ว เขาเรียกจิตตานุภาพ แต่ถ้าเราไม่มีน้ำเย็นแล้ว เราจะรู้เหรอว่าจิตตานุภาพ อานุภาพของจิตเราอยู่ตรงไหน ส่วนมากเราหลับปั๊บปุ๊บมันก็ไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น ทั้งหลับตาอยู่นี้ หลับตาแล้วไปเห็นแต่ข้างนอก ไม่เคยเห็นข้างใน แต่จะรู้อยู่ข้างในก็รู้ยาก สูดลมหายใจแล้วก็มันไม่ค่อยรู้ พุทโธแล้วอาตมาต้องพุทโธแล้วหลุด เดี๋ยวก็หลุดซ้ายหลุดขวาหลุดหน้าหลุดหลัง แล้วทำไงไม่หลุด เอาอะไรที่ไม่หลุด ก็เอาน้ำเย็นสักแก้วหนึ่งดูที่มันจะหลุดไหมอ่ะ มันก็ไม่หลุด เพราะน้ำยังไม่หลุดเลย มันอยู่ในท้องเรา มันอยู่ในกายเรา อะไรที่อยู่ในกายเราได้นั่นแหละ ตัวนั้นแหละเป็นแนวทาง การฝึกสมาธิให้เป็นสมาธิได้ นะ ถ้าไม่เป็นตัวนี้มันง่ายที่สุด นะ เราก็นึกรู้เรื่อยๆไป การอุทิศส่วนกุศลให้ ไม่ว่าพระองค์พา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดก็แล้วแต่ การอุทิศให้ทั้งหมดนั้นจิตต้องเป็นสมาธิ ถ้าจิตเราเป็นสมาธินั้นจิตเราเป็นกุศลแล้ว แต่ถ้าจิตเราไม่เป็นสมาธิเราอุทิศยังไงก็ไม่เป็นกุศลหรอก นะกุศลที่เกิดล่วงลับไปแล้ว จะได้บุญได้กุศลเกิดไม่ได้ มันไม่ได้เลย ดังนั้นทุกคนวิ่งหาครูบาอาจารย์ ผู้มีสมาธิเข้มแข็ง ผู้เป็นพระอรหันตสมาธิดีแล้ว เพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลให้บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วจะได้รับบุญกุศล เขาเรียกว่าเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อบาบุญอื่นยิ่งกว่านั้น นั่นคือสมาธิอย่างเดียวโยม ถ้าจิตเป็นสมาธิเขาเรียกเป็นกุศลแล้ว คำว่ากุศลก็คือจิตของเรา มันมีความสงบเรียบร้อยแล้ว มีกุศล มีความสุขเกิดขึ้นในสมาธิแล้ว นั่นแหละจิตเป็นกุศลที่สุด ดังนั้นใครอยากเป็นกุศลก็นึกลงเข้าไปงั้น เราพยายามทำจิตของตัวเองให้ลงไป ให้เป็นสมาธิได้เมื่อไหร่โยมก็จะเห็นตัวเอง ถ้าโยมไม่มีสมาธิโยมก็จะไม่เห็นเจ้าของหรอก เพราะเจ้าของมันอยู่ตรงไหน ส่วนมากเราก็จะเห็นแต่ความปรุงแต่ง เราเห็นแต่ความสังขาร สังขารบินไปนู้นไปนี้ไปนู้นไปนี้ไม่ยอมสงบ เพราะอะไร เพราะเราไม่ยอมหาจิตเจ้าของ เพราะถ้าหาจิตเจอมันสงบทุกอย่าง แต่ถ้าหาจิตไม่เจอมันก็ปรุงแต่งทุกอย่าง การปรุงแต่งนั้นไม่ใช่จิตโยม อันนั้นทำให้เราเกิดทุกข์ เขาเรียกขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนักที่สุด นะขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระที่สุด การปรุงแต่งนั้นคือขันธ์ ขันธ์มันปรุงไปเรื่อย มันไม่เคยสนใจเจ้าของหรอก มันปรุงจากเรื่องนี้ไปเรื่องนั้น จากเรื่องนั้นไปเรื่องนี้ ปรุงไม่มีความสิ้นสุด และพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรกที่ปรุงมาก ปรุงจนท่านทรมาน ท่านสู้กับการปรุงแต่ง แทบเป็นแทบตาย อดข้าวก็แล้ว อดอะไรก็แล้ว อดหลับอดนอนก็แล้ว กลั้นลมหายใจก็แล้ว ก็ไปสู้กับการปรุงแต่ง มันก็ไม่จบสักที สุดท้ายพระองค์ท่านก็เลยเลิกสู้ ไม่สู้เลย ไม่เอาแล้ว พอสู้ไปแล้วก็ไม่เห็นพ้นทุกข์ได้เลย นะ เลยพระองค์ท่านก็พลิกแนวทางใหม่ ก็เลยเลิกนั่งภาวนาซะ ก็เลยมากินข้าวแทน กินข้าวข้าวก็อยู่ในท้องไปดูข้าวปั๊บนั่นเองใจก็สงบเลยเพราะมันอิ่มแล้วสบายนี่นะ นั่นวิธีการก็ง่ายๆนะ ดังนั้นการฝึกสมาธิของเราก็ต้องลงไม่ได้หรอกถ้าไม่ใช่น้ำเย็นลงลึกไปไงก็ลงไปนิดเดียวก็หลุด ลงไปนิดเดียวก็หลุด อาตมาทำหมดแล้วเดี๋ยวก็หลุดซ้ายหลุดขวาหลุดหน้าหลุดหลัง โอ้เจอน้ำเย็นอาจารย์เยือนเท่านั้นเองแก้วหนึ่งเย็นๆไม่หลุดอยู่ จับได้จับต้องได้เลยเป๊ะเดียวเลย คุมให้อยู่สติเราคุมให้อยู่ตรงนั้นคุมอยู่ด้วยชัดเจนชัดเจนชัดเจนไม่ไปไหนวะ เพราะน้ำเย็นยังไม่ไปข้างนอก เนี่ยมันมีวิธีการทำจิตลงให้กับรวมลง รวมลงเข้าสู่สมาธิ พูดได้อะมันไม่รวมหรอก รวมลงไปเป็นสมาธิรวมยากโยม นะรวมก็รวมไม่ได้ไม่รู้ว่ารวมอะไร นึกลมหายใจไปหลุด เดี๋ยวหายใจเข้าไปแล้วก็ถอนมา เข้าไปอีกแล้วก็ถอนมารวมลงไม่ได้ เอาพุทโธลงไปพุทโธไม่รู้จะลงให้ไปอยู่ตรงไหน แล้วก็อยู่ที่ปากพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธพุทโธธัมโมสังโฆก็อยู่ที่ปากไม่ได้อยู่ที่จิต ไม่ได้อยู่ที่จิตสติสตังก็พูดได้แต่สติไปที่ไหนก็ไม่รู้ จากนั้นอุบายน้ำเย็นเนี่ยตามไปเลยพระ ทุกคนทำได้หมดไม่มีใครทำไม่ได้ ทำไม่ได้คือคนตาย ถ้าบอกกินน้ำเย็นไม่เย็นก็คือคนตาย ถ้าโยมบอกฉันกินน้ำเย็นแล้วไม่เห็นเย็นเลย ก็สั่งกินน้ำเย็นไม่เย็นก็เหมือนก็ตายเลยนะถ้าคนเป็นน้ำกินน้ำไม่เย็นไม่เย็นมันเป็นไปได้โยม นี่วิธีการฝึกสมาธินะไอ้ตรงนี้ง่ายที่สุดเลยปื๊ดเข้าไปจับได้เมื่อไหร่นะถ้าเราจับความเย็นได้เมื่อไหร่นะอยู่ในท้องเราเมื่อไหร่จับไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปความเย็นก็ชัดขึ้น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  เราก็เห็นโอ้จิตเราจริงๆไม่มีอะไรเลย จิตเราก็แค่ธาตุรู้นะไม่มีอะไรสบายสบายเลยไม่วุ่นวายนั่งแล้วก็นิ่งสบายเลย นั่นไม่ไปไหนหยุดอยู่กับที่เดิม นี่ก็เรียกหลวงพ่อปริญญาเขาว่าจิตตานุภาพ คนพูดยังไงก็ไม่ถึงหรอก อานุภาพพูดได้หมดแต่ว่าอานุภาพจริงๆคือตรงนี้โยม อาตมาเข้าใจคำพูดหลวงพ่อปริญญาหมดเลย แม้แต่โลโก้อาตมาเห็นปั๊บอาตมาเข้าใจทั้งหมดเลย นั่นจิตตานุภาพคือจิตอยู่ตรงกลาง ถ้าอยู่ตรงกลางเมื่อไหร่ถ้าหมุนไม่วันถ้าหมุนเมื่อไหร่ไม่ใช่อานุภาพอันนั้นเขาเรียกขันธ์ เมื่อขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระที่สุด เราทุกข์เพราะขันธ์ เราเกิดมาก็มีขันธ์เพื่อหาผู้รู้ ถ้าเกิดแล้วเกิดมาแล้วไม่หาจิตเจ้าของ ใช้ขันธ์ได้ไม่มีเจ้าของไม่หาจิตเจ้าของเสียเวลา เสียเกิดด้วย ความจริงนั่นแหละการภาวนาก็พยายามนึกไปตรงนั้น ไม่ต้องว่า ตอนภาวนาไปกินนะโยมนะ กินน้ำเย็นครั้งเดียว ให้โยมอยู่ประมาณ5 นาที10 นาทีครั้งเดียวมันจะอยู่เป็นเดือนนะ อยู่เป็นเดือนบางคนก็อยู่เป็นปี บางคนอยู่ก็ตลอด อย่างอาตมาเนี่ยไม่กินน้ำเย็นอาตมาอยู่ตั้งแต่อาตมาบวชจนถึงปัจจุบันเนี่ย จิตอยู่ในความว่างตลอดรู้อยู่นั้นนะไม่รู้อย่างอื่น นะอยู่ไม่ต้องถอน ถอนอาตมาไม่ถอนสมาธิเพราะสมาธิถอนไม่ได้ เพราะจิตจริงๆไม่มีมันมีเข้ามีออกแต่ขันธ์มีการเข้าขันธ์ออก เนี่ยพวกขันธ์มันมีทั้ง5 ตัว ถ้าจิตของเรามีตัวเดียวคือผู้รู้อยู่กับความว่าง เพราะความว่างเคยเข้าไปออกที่ไหน อยู่ตรงนั้นก็ว่างตลอด นะนั่นแหละถ้าจิตเราต้องทำจิตให้เราไปถึงก่อน ถ้าถึงจิตเมื่อไหร่ความว่างจะปรากฏขึ้นทันที ปรากฏได้ชัดเจนมาก ปรากฏที่ตัวเองไม่ได้ปรากฏที่ใครปรากฏที่เรานี่แหละ นั่นแหละสำคัญที่สุด เราไปหาตรงที่ว่าทำไง ทำจิตของเราให้หยุดที่ไม่ จนหยุดแล้วก็เราก็ถามจิตได้ ถ้าจิตเราอยู่ตรงนี้ตายแล้วเกิดไหม ถ้าเราจับความเย็นสุดท้ายได้นะ ตายแล้วเกิดไหมถ้าตายแล้วไม่เกิดนะ โยมอยู่ตรงนั้นเลยฮะ มันบอกโยมเองมันบอกโยมเองนะไม่ใช่ใครบอกนะ แต่ไปเจอตรงนั้นถ้าเจอจิตปั๊บไม่เกิด แต่ถ้าไปเจอขันธ์เกิด เป็นเงี้ยลักษณะเนี้ย ดังนั้นการภาวนาคือถ้าว่า เพื่ออานิสงส์ อุทิศส่วนกุศลให้คนนั้นคือต้องทำจิตของเราเป็นสมาธิ อานิสงส์อุทิศส่วนกุศลก็จะได้เป็นกุศลขึ้นไปเลย แต่ถ้าไม่มีสมาธิมันอุทิศไม่ได้โยม แม้เจ้ากรรมนายเวรของเราเหมือนกัน ก็ต้องใช้สมาธิ ต้องใช้สมาธิเท่านั้นแหละที่อยู่ที่ไหนมันได้ พวกนี้ถ้าไม่มีสมาธิเอาไม่อยู่ฮะ มันไม่อยู่เลยเพราะตอนเราทำเราก็ทำแบบดื้อๆแล้วตอนที่เรามาอุทิศให้ ถ้าไม่มีสมาธิเพราะสมาธิมันปรับความดื้อได้เลยอ่ะ แล้วจะเป็นนักเลงจะมีสมาธิเรียบร้อย นะหรือมาอันธพาลก็แล้วแต่ฝึกสมาธิแต่จิตมันหยุด มันอันธพาลไม่เป็นหรอก แต่งั้นพวกอันธพาลมันฝึกสมาธิมันก็จะเป็นคนเปลี่ยนคนได้นะสมาธิเนี่ยนะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้เลยนะ ดังนั้นพวกเราก็ต้องพยายามดูตรงนี้ นะเอาแค่นี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว เดี๋ยวพระท่านก็จะฉันท่านหิวนะพระนะไม่ใช่พระอิฐพระปูนไว้
ทุกท่านแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์พร้อมกัน สัพเพ สัตตา สัตตาโหตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเพื่อเถิดกตังบุญญังปลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจ แล้วนั้นเถิด ต่อไปเราก็จะได้ถวายภัตตาหาร แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ก็ขอให้ทุกท่านว่านะโมพร้อมกัน3 ครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปปยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนานัง อุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อามากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุขอโอกาสครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆยานาโตหยังปฐมภาโคเทระสปาปุนาติวเสสะภากามะกังปาปุนันโตเฮโคจาสเมนะเจโก ยาสุขังปริปุญโช
ครับ
พร้อมแล้วก็พร้อมนะ ยะถาวะวะโปราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตนินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เต กายุโกภวะสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เต กายุโกภวะสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เต กายุโกภวะอภิวาทนาเส เลสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส เตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ติ ภวันตุเต
สาธุ